น้องคนนี้บอกว่าสุ่มอีกได้ไหมคะ หนูกดติดตามมาแล้ว 3 ปียังไม่เคยโดนกดติดตามกลับเลยนี่กดติดตามมา 3 ปีเลยเหรอ ได้ได้ได้เดี๋ยววันนี้พี่จะกดติดตามน้องกลับคนแรกเลย มากดติดตามน้องกลับเลยค่ะทุกคน โอ้โห กดติดตามมาแล้วตั้ง 3 ปีเราจะไม่กดติดตามกลับได้ยังไง กดติดตามคนที่กดติดตามช่องพลอยกัน
กดเลื่อนลงไปเลื่อนลงไป พอมาเรามากดสุ่มติดตามผู้ติดตามเรากัน นี่นี่แล้วก็ สุ่มสุ่มสุ่มเราจะทำการสุ่ม นี่ นี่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 กดอีกกดอีกกดอีกไม่พอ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  นี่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 
นี่นี่นี่
นี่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 กดติดตามจริง กดติดตามจริงเอ้ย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  เอ้ยโดนใครบ้างอะ
อุ้ยมันกดไม่ได้แล้วค่ะทุกคนกดเยอะเกิน กดไม่ได้แล้ว ตอนนี้กดไม่ได้แล้ว กดอยากให้พลอยกดติดตามอีกกดติดตามพลอยไว้เลย